สาวโสดสาวมีคู่ต้องฟังทางนี้เลยค่ะ เพราะวันนี้ทางช่องของเราจะมาเปิดดวงชะตาเผยลักษณะเนื้อคู่ของแต่ละคนจากเส้นหัวใจบนฝ่ามือ ให้เพื่อนๆได้รู้แจ้งเห็นชัดกันสักทีว่า แฟนในอนาคตของเรานั้นจะมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไร และภายภาคหน้าชีวิตของเราต้องพบเจอกับสิ่งใดบ้าง รีบหงายมือขึ้นมาแล้วไปเช็คพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแบฝ่ามือต่อกัน แล้วจะเห็นว่าเส้นหนาๆสามารถต่อกันทั้งสองฝ่ามือ โดยที่เส้นหัวใจจะชิดริมขอบจนต่อกันพอดี แต่ไม่ใช่กับทุกคนที่เส้นหัวใจนั้นจะบรรจบกันพอดีเป๊ะ บางคนห่างมาก บางคนห่างน้อย ซึ่งความห่างหรือความพอดีนั่นแหละ ที่สามารถทำนายได้ว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณจะเป็นอย่างไร ลักษณะที่ 1 ความสูงอยู่ในระดับเดียวกัน บ่งบอกว่าคุณเป็นคนเรียบง่าย อ่อนโยน สงบดั่งพื้นน้ำที่ราบเรียบ คุณไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง และไม่ค่อยกระตือรือร้นในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ ดังนั้นเนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นใครก็ได้ที่ผ่านเข้ามา และคอยดูแลคุณ อีกทั้งครอบครัวหรือคนรอบตัวของคุณก็เห็นพ้องต้องกันว่าเหมาะสมดี ลักษณะที่ 2 เส้นข้างขวาสูงกว่าข้างซ้าย คุณคือนักรัก มีความโรแมนติก อีกทั้งยังปากหวาน รู้ว่าควรพูดอย่างไรผู้ฟังถึงจะพอใจ คุณมีไหวพริบเกินตัว มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ ดังนั้นเนื้อคู่ของคุณอาจจะแก่กว่า และนั่นหมายถึงเขาหรือเธอ มักจะไม่สุงสิงกับสังคมรอบข้างของคุณ ด้วยความที่อายุเยอะแล้ว แต่คุณไม่แคร์หรอก ไม่จำเป็นต้องทำตามคำพูดของใคร ขอแค่ทำตามสิ่งที่หัวใจเรียกร้องก็พอ ลักษณะที่ 3 เส้นข้างซ้ายสูงกว่าข้างขวา เนื้อคู่ของคุณหน้าตาดี มีอายุน้อยกว่า หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เพราะว่าคุณชอบค้นหาสิ่งใหม่ๆ ชอบความท้าทาย รักอิสระ และไม่ใช่ประเภทที่จะออกไปตามหาความรัก แต่ออกไปตามหาความฝันเสียมากกว่า ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีคนรู้ใจมาเคียงข้าง ซึ่งคนแบบนี้มักจะเป็นที่สนใจของหนุ่มๆสาวๆมากเชียวละ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตรงกันบ้างหรือเปล่า ชอบหรือไม่ชอบยังไง คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ